นี้เรามาถึงด่านแดนสวรรค์นะฮะที่จะข้ามไปสู่แดนเวียดนาม เรามาถึงประมาณ5 โมงเช้า เดินทางมาจากสวรรณเขต ระยะทาง 200 กว่ากิโล280 กิโลเมตร
我睇到你那隻眼，我感覺到你嘅心，這種是愛，這種是愛。
ที่มองเห็นข้างหน้าโน้นเป็นด่านที่จะเข้าไปสู่เวียดนาม ด่านแดนสวรรค์พักรับประทานอาหารกลางวันที่นี่ ที่นี่เราจะสังเกตว่ามีด่านต่อกันเยอะข้างหน้านี่จะเป็นด่านลาว นะฮะมีธงชาติลาวปลิวไสวอยู่นะฮะ
這種是愛，
นี่ด่านลาว
這種是愛，
ถัดออกไปอีกหน่อยสัก
這種是
100-200 เมตรนะ คงจะเป็นด่านเวียดนามเท่าที่ดูนะ
這種是愛。
มีธงเวียดนามอยู่นะ
เป็นไกด์นะคะบิวตี้ก็จะเป็นไกด์นะคะ เดี๋ยวไปถึงด่านเวียดนามนะคะ ก็ให้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ลงไปถ่ายรูปนะคะ เป็นที่ระทึกเป็นที่ระลึกนะคะ
ตอนนี้เที่ยงแล้วเราทำทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วข้ามมาด่าน ฝั่งเวียดนามด่านที่เราเห็นอยู่นี่คือด่านลาวบาวนะฮะด่านลาวบาวห่างจากด่านลาวเมื่อกี้นี้ประมาณ100 เมตร นี่คือด่านลาวบาว รถเราก็จะจอดสแตมป์พาสปอร์ตซะก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อนะฮะ เมื่อกี้เราถ่ายจากด้านด่านลาวเข้ามาเวียดนาม ตอนนี้เราถ่ายย้อนจากเวียดนามคือด่านลาวบาวตรงนี้นะย้อนไปทางลาว ก็จะเห็นว่าแนวของป้อมด่านอยู่ใกล้ๆกัน ในระหว่างรอสแตมป์พาสปอร์ตนะอยู่ที่ด่านลาวบาวคณะเราก็เข้ามาช้อปปิ้งที่ร้านดิวตี้ฟรี อุดหนุนพวกซิมโทรศัพท์ต่างๆอุปกรณ์ไฟฟ้า ช่วยอธิบายแถวนี้คืออะไรครับอธิบายหน่อย เห็นไหม เวลาอธิบายก็ต้องพูดอยู่
น้อยมากนะคะ เข้าเรียนประมาณ 6:45 แล้วก็เลิกเรียนประมาณ 11 คณะเราทำเวลาได้ดีมากนะคะ ปกตินะคะมาถึงเวียดนามประมาณบ่าย 2นะคะ เราก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นเด็กนักเรียนเขาไปเรียนนะคะ หายากนะคะ ยังนอนอยู่ค่ะ เป็นวัฒนธรรมประเภทหนึ่งของคนเวียดนามนะคะซึ่งสมัยก่อนฝรั่งเศสเขาจะบังคับให้ชาวเวียดนาม ส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าเวียดนามนะคะ เพิ่งพ้นจากสงครามนะคะรายการส่วนใหญ่จะเป็นรายการของทหารนะคะเวียดนามก็จะมีการสนับสนุนใน คนกับคนที่เป็น
เป็นเส้นทางไปสู่อุโมงค์บินหมอกเป็นทางเลาะเลียบชายทะเล นะทางขวามือต้นสนก็จะเป็นทะเล
ล้าง ยาก เราเป็นอย่างนั้นเราเป็น
我感恩我心，这种是我，这种是我。